สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ที่กระทรวงกลาโหม องค์การนักศึกษารามคำแหงเข้ายื่นหนังสือกับพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมถึงประเด็นสถานการณ์ชายแดนไทยที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาเพื่อเรียกร้องให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมให้ทำงานให้รวดเร็วไม่ล่าช้าและไม่ต้องเกรงใจรัฐบาล พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรับยื่นหนังสือพร้อมระบุว่าการทำงานของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาต้องรักษาสมดุลให้ดีทั้งเรื่องความเดือดร้อนประชาชนผู้ประกอบการและอธิปไตยความต้องการของประชาชนในภาพรวมตนมานั่งชั่งน้ำหนักปัจจุบันจึงยึดแนวทางการแก้ไขปัญหาตามหน้างานการกระทำใดๆก็ตามหากเกินเลยเราก็รับไม่ได้เช่นกันการวางทุ่นระเบิดเขตอธิปไตยของเราซึ่งการจะเอาผิดกัมพูชาต้องมีหลักฐานที่รัดกุมเพื่อไปยืนยันได้ว่าเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่จึงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ นอกจากนี้กัมพูชายังผิดอีกข้อหาหนึ่งคือมีของอยู่ในความครอบครองและยืนยันว่าทางรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมพร้อมกองทัพทำงานเป็นไปในแนวทางเดียวกันเราได้ประสานงานทั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพแม่ทัพภาค 2ผู้บัญชาการกองกำลังทุกอย่างคุยกันได้เข้าใจกันหมด อย่างกรณีนายฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจคนพวกนี้ตนถือว่าเป็นการให้การสนับสนุนตนก็เริ่มห่วงแล้วท่านจะมาบอกว่าท่านไม่รู้เรื่องไม่ได้ถ้าไม่รู้เรื่องต้องอยู่เฉยๆหรือห้ามปรามลดการกระทบกระทั่งแต่การมาโพสต์ว่าขอขอบคุณประชาชนในครั้งนี้เป็นการรวมพลครั้งที่2ตนจึงได้พูดคุยกับแม่ทัพภาค 2ซึ่งปัจจุบันกระบวนการที่ทำอยู่นั้นคือให้เจ้าหน้าที่ทหารชุดประสานงานชายแดนอยู่บนปราสาทตาเมืองทมฝั่งละ7คนไร้อาวุธแล้วตกลงกันว่าการที่มีประชาชนมากันมากจะให้ขึ้นทีละกลุ่มแต่ที่กังวลคือการมายั่วยุและทหารเราจะเกินความอดกลั้นและหากมีการใช้อาวุธนั่นคือความสูญเสียของพลเรือนซึ่งหากมองไปยังสถานการณ์ที่แย่ที่สุดหากเขาสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเราจะเป็นรองทันทีจากที่เราเป็นต่อ จากนั้นนักศึกษารามคำแหงถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะปิดปราสาทตาเมืองทมเพื่อลดความตึงเครียดพลเอกณัฐพลบอกว่าการดำเนินการตามกติกาสากลโลกการดำเนินการทุกอย่างจะอยู่ในความสมเหตุสมผลเราเตรียมแล้วที่จะทำตามขั้นตอนคือหากเขาเข้ามาก่อกวนเราจะให้ทหารฝ่ายกัมพูชาเชิญตัวออกไปแต่ถ้าไม่ไปแสดงการยั่วยุ ทำท่าจะเกิดการใช้กำลังถ้ายังไม่หยุดก็จะนำกองร้อยปราบจราจรของทางเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุ แล้วถ้าหากถึงขั้นใช้เจ้าหน้าที่ปราบจราจรเมื่อไหร่เราจะขอทำการปิดซึ่งถือเป็นการดำเนินการตามเหตุผลยอมรับว่าเป็นสงครามจิตวิทยาในการยั่วยุสงคราม I.O. เราเจอของจริงแล้ว พลเอกณัฐพลบอกว่ากัมพูชาเขาทำ I.O. กับเราเยอะตนจึงเตือนสื่อว่าเวลาได้ข่าว Exclusive มาควรจะหันไปโจมตีกัมพูชา ไม่ใช่มาโจมตีกันเองยืนยันว่าตนไม่ได้เกรงใจใครในรัฐบาลยืนยันได้เลยหลายคนมองว่าเราทำงานภายใต้การชักใยตนมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าอยู่กับความจริงอยู่ได้ตนก็ทำงานของตนด้วยความที่เป็นทหารได้เปรียบคือการพูดให้น้อยเขาจะไม่รู้ว่าเราคิดอะไรแต่สังคมในปัจจุบันพอพูดน้อยก็หาว่าเราไม่ทำงาน ตนจึงใช้วิธีพูดให้ประชาชนรู้ซึ่งก็ต้องใช้ฝีมือให้มากขึ้นเพราะบางครั้งเมื่อบอกประชาชนแล้วฝ่ายตรงข้ามก็รู้ด้วย นายกรัฐมนตรีแพทองธารช่วงที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่เคยมาพูดกับผมเรื่องนี้เลยหลังจากที่พยายามช่วยจนตนเองถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ยืนยันผมมีอิสระขอให้ไปสืบค้นในสบทก.ได้เลยว่ามีหน่วยงานไหนบ้าง ถ้าทุกคนบอกว่า มีใบสั่งผมยินดีขอปรับพ้นตัวเองเอาคนอื่นมาทำงานแทนการที่ผมทำงานตรงนี้ไม่ได้หวังก้าวหน้าต่อเพราะไม่ใช่นักการเมืองอาชีพผมมาเฉพาะกิจหากปรับผมออกผมก็ไปพักผ่อนทำสวนอยู่ตำแหน่งไหนก็ทำงานได้เหมือนกันหมดตราบใดที่ยังอยู่ก็ทำต่อไปและไม่ได้คาดหวังว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่แต่ผมจะทำจนถึงวันสุดท้ายเหมือนวิ่ง 400 เมตรรอบสนามผมจะวิ่งเข้าเส้นชัยไม่มีวันเดินเข้าเส้นชัยอยู่ถึงวันไหนก็ทำเต็มที่คนไทย 70 ล้านคนถ้าพูดความจริงกับประชาชนเช่นนั้นจะไปได้ แต่ถ้าผัวเมียสองคนทะเลาะกันอย่างนั้นไปไม่ได้ ตัวแทนนักศึกษาได้กล่าวว่าจากที่ได้ฟังคำอธิบายของรัฐมนตรีช่วยกลาโหมมีความเชื่อมั่นมากกว่ารัฐบาลจนพลเอกณัฐพลต้องเบรกพร้อมบอกว่าไม่ต้องพูดอย่างนั้นเพราะตนเป็นรัฐบาลด้วยตนไม่ได้ stand alone เหมือนกันแต่มีเอกภาพการตกลงใจทั้งสิ้นทั้งปวงก็อยู่ในคณะกรรมการทั้ง 27 ท่านเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้สนใจรัฐบาลเมื่อตกลงได้ก็ไปนำเรียนในครม.ทางคณะรัฐมนตรีจะรับทราบเท่ากันแต่ไม่ใช่ตนไปฟังคนใดคนหนึ่งแล้วมาทำขอให้ไปตรวจสอบในสบทก.ได้